วางมือแทงลูกติดชิ่งยังไง ไปดูกันครับ
ลูกปกตินะครับ เราจะวางมือบนสักหลาดแบบนี้นะครับ แล้วแทง แต่ถ้าลูกข้างชิ่งครับ วางมือเหมือนเดิมนะครับ แต่ใช้นิ้วทั้ง4ครับ เกาะไปที่ขอบชิ่งครับ ไม้คิววางบนขอบชิ่งได้เลยนะครับ แล้วแทง อย่าลอยนะครับ อย่าลอยแบบนี้นะครับ มันจะไม่นิ่งครับ แบบที่2ให้วางมือพิงบนขอบชิ่งแบบนี้นะครับ แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางประคองครับ นิ้วโป้งเป็นตัวล็อกครับ อีกแบบหนึ่งครับ แบบที่3นะครับ ใช้นิ้วชี้ค่อมไปที่ไม้คิวนะครับ นิ้วกลางครับเป็นตัวล็อก ประมาณนี้นะครับ ท่านเพื่อนเจอลูกติดชิ่งแบบนี้นะครับ ให้เราทำสะพานมือเหมือนเดิม ใช้นิ้วทั้ง4นะครับ เกาะที่ขอบชิ่งแบบนี้นะครับ เราสะพานมือขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็โฟกัสที่ปลายหัวคิวแล้วแทงนะครับแบบนี้นะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเพื่อน